ช่วงนี้พาทุกท่านมาชมภาพรถแต่ง GPX Demon หนึ่งสองห้า ที่ส่งเข้าประกวดในงานมอเตอร์โชว์ สองพันสิบเจ็ด ครั้งที่ผ่านมา นี่คือภาพรถแต่งที่ถือว่ามีความโดดเด่นสวยงามกับการออกแบบสวิงอาร์มหลังแขนเดียวของรุ่น เอ็น เอส อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ เอส พี นับเป็นความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของ GPX กับรุ่น Demon หนึ่งสองห้า ที่สามารถสร้างตัวเลขการขายได้อย่างมากมายในช่วง สอง ปีที่ผ่านมา และคันนี้เป็นหนึ่งในหลายคันครับที่ส่งเข้าประกวดกับงานมอเตอร์โชว์ต้องบอกเลยครับว่ามีความโดดเด่นสวยงามที่เหนือกว่าหลายๆคันทีเดียวครับ เครื่องยนต์สูบนอน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี เสริมด้วย Undercowling นะครับ มีการใส่ฝาครอบเครื่องยนต์แบบแต่งพิเศษ ฝาครอบสเตอร์หน้า และมีการออกแบบปีกครอบหม้อ oil cooler ได้อย่างงดงาม GPX Demon หนึ่งสองห้า นั้นนะครับเป็นกระแสใหม่ของรถมินิสปอร์ตในเมืองไทย และคันนี้เป็นอีกคันหนึ่งที่ถือว่าตกแต่งได้อย่างโดดเด่นทีเดียวครับ ช่วงหน้าติดกันสะบัดไว้ที่แผงคอด้านบนนะครับ ขณะที่ช่วงท้ายใส่สวิงอาร์มหลังแขนเดี่ยวของ เอ็น เอส อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ Pro Arm โช้คเดี่ยววางได้อย่างโดดเด่น สังเกตดูจะเห็นว่านะครับขนาดของวงล้อและยางมีขนาดที่อ้วนใหญ่ วงล้อออกแบบใหม่ครับ นี่คือวงล้อที่มีขนาดที่กว้างกว่าเดิมนะครับอย่างเห็นได้ชัด ท่อไอเสียของ Akrapovic ที่มีการออกแบบปลายท่อคู่ นับเป็นดีไซน์ที่มีความคมเข้มเร้าใจนะครับที่เหนือกว่ารถ Demon หนึ่งสองห้าทั่วไปอย่างเห็นได้ชัด และการเปิดตัว Demon X หนึ่งสองห้า รุ่นใหม่ในมอเตอร์โชว์ครั้งนี้ ก็มีคุณผู้ชมหลายท่านสงสัยครับว่า แล้ว Demon หนึ่งสองห้า รุ่นเดิม จะยังคงมีขายต่อไปหรือไม่ ต้องบอกเลยครับว่า GPX นั้นมีการวางแผนจำหน่ายควบคู่ไปถึง สาม แบบ สาม โมเดล ก็คือ Demon หนึ่งสองห้า รุ่นนี้นะครับรุ่นเดิม เสริมด้วย GPX Demon หนึ่งห้าศูนย์ จี เอ็น รุ่นใหม่ที่เปิดตัวไปก่อนหน้า และมอเตอร์โชว์ครั้งนี้เสริมตลาดด้วย Demon X หนึ่งสองห้า อีก หนึ่ง โมเดล รวมทั้งหมด สาม รุ่นนะครับในแบบมินิสปอร์ตที่ GPX เองพยายามจะบอกว่า ถ้าพูดถึงตัว Demon หนึ่งห้าศูนย์ จี เอ็น แล้วมันคือรถสปอร์ตครับไม่ใช่มินิสปอร์ตแต่อย่างใด แต่ต้องอย่าลืมครับว่าวงล้อของตัว หนึ่งห้าศูนย์ จี เอ็น นั้นเป็นขนาด สิบสี่ นิ้วที่เล็กกว่ารถสปอร์ตทั่วๆไป และใหญ่กว่า Demon หนึ่งสองห้า เพียงแค่ สอง นิ้วเท่านั้น ส่วน Demon สีเหลืองคันนี้เป็นอีกคันหนึ่งครับที่มีการตกแต่งได้อย่างงดงาม มันคือ Demon ที่มีการออกแบบเครื่องยนต์เป็นแบบเทอร์โบชาร์เจอร์และติดตั้งสวิงอาร์มแขนเดี่ยวของ เอ็น เอส อาร์ หนึ่งร้อยสิบ Pro Arm อีกเช่นกัน หลายคนอาจดูรกๆนะครับ แต่ว่ามันคือการตกแต่งที่ให้ความโดดเด่น แตกต่างจาก Demon ทั่วๆไปอย่างเห็นได้ชัดทีเดียว ชุดไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับ หน้ากากที่คมเข้มเร้าใจ มีปีกครอบด้านข้างที่คล้ายคลึงกับดูคาติรุ่นใหญ่นะครับ ต้องบอกเลยว่า Demon หนึ่งสองห้า นั้นเป็นมอเตอร์ไซค์ที่มีโครงสร้างตัวถังที่ย่อส่วนลงมาจาก Monster เจ็ดเก้าห้า ในอดีตที่เคยโด่งดังของดูคาตินั่นเองครับ มีคำถามเกิดขึ้นครับว่าการแตกรุ่นของ GPX ในครั้งนี้ทั้งหมด สาม โมเดล หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี และ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี อีก สอง รุ่นนั้น จะส่งผลอย่างไรต่อตลาดของมินิสปอร์ตที่ GPX ครอบครองอยู่ในขณะนี้ จะเพิ่มขึ้นจะสร้างความตกตะลึงให้กับวงการมอเตอร์ไซค์มากน้อยเพียงใด ต้องบอกเลยครับว่าน่าติดตามเป็นอย่างมาก ความจริงแล้วนะครับถ้าหากว่า GPX มีการออกแบบรุ่น Demon หนึ่งสองห้า ขึ้นมาใหม่ ให้มีความสวยงามที่แตกต่างไปจากเดิมไม่ต้องมากนักนะครับ แต่ว่ายังคงใช้โครงสร้างตัวถังและรูปแบบที่ใกล้เคียงของเดิม ก็เชื่อว่า GPX นั้นจะสามารถต่อยอดได้อย่างแน่นอน แต่การเปลี่ยนโฉมเป็น Demon X หนึ่ง หนึ่งสองห้า หรือการเพิ่มรุ่นอีกหนึ่งรุ่นเข้ามาสู่ตลาดในขณะนี้ อาจทำให้นะครับตลาดได้มีความสับสนเกิดขึ้นว่ารุ่นเดิมจะมีการเลิกผลิตหรือไม่อย่างไร และครั้งนี้ก็เกิดขึ้นแล้วนะครับเพราะว่าหลายคนสงสัยสอบถามเข้ามาครับว่า Demon หนึ่งสองห้า นั้นจะมีผลิตต่อไปหรือไม่ ผมยืนยันแทน จี พี เอ็กซ์ นะครับว่ารุ่นนี้จะยังมีผลิตต่อไปอย่างแน่นอน และอีกไม่นานครับจะมีการปรับโฉม Demon หนึ่งสองห้า ใหม่ในช่วงปลายปีนี้เป็นอย่างเร็ว และตรงจุดนี้ครับก็คือระบบ Turbocharger ที่ออกแบบขึ้นมาเพื่อ GPX Demon คันนี้ มันคือระบบอัดอากาศเข้าสู่ห้องเผาไหม้ที่มีความรวดเร็วรุนแรงมากขึ้น ให้พลังแรงม้าที่สูงขึ้นนั่นเอง และในเบรกนี้นะครับเวลาก็หมดลงแล้ว พบกับรายการกันต่อในช่วงหน้าพักสักครู่ครับ